พระสีวลีเถระ เอทัคคะในทางผู้มีลาภมาก พระสีวลีเป็นโอรสของพระนางสุปวาสาราชธิดาแห่งโกริยนคร ตั้งแต่ท่านจุติลงถือปฏิสนธิในครรภ์ของพระมารดา ได้ทำให้ลาภสักการะเกิดขึ้นแก่พระมารดาเป็นอันมาก ท่านอาศัยอยู่ในครรภ์ของพระมารดานานถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน ครั้นเมื่อใกล้เวลาจะประสูติพระมารดาได้รับทุกขเวทนาอย่างแรงกล้า พระนางจึงขอให้พระสวามีไปกราบบังคมทูลขอพรจากพระบรมศาสดา และพระพุทธองค์ตรัสประทานพรแก่พระนางว่า ขอพระนางสุปวาสาพระราชธิดาแห่งพระเจ้ากรุงโกริยะ จงเป็นหญิงมีความสุขปราศจากโรคา ประสูติพระราชโอรสผู้หาโรคมิได้เถิด ด้วยอำนาจแห่งพระพุทธานุภาพทุกขเวทนาของพระนางก็อันตรธานไป พระนางประสูติพระราชโอรสอย่างง่ายดายดุจน้ำไหลออกจากหม้อ พระประยูรญาติทั้งหลายได้ขนานพระนามพระราชโอรสของพระนางสุปวาสาว่า สีวลีกุมาร เมื่อพระนางมีพระวรกายแข็งแรงดีแล้ว มีพระประสงค์ที่จะถวายมหาทานติดต่อกันเป็นเวลาเจ็ดวัน จึงว่าความประสงค์แก่พระสวามีให้กราบทูลอาราธนาพระบรมศาสดาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์มารับมหาทานอาหารบิณฑบาตในพระราชนิเวศตลอดเจ็ดวัน ในวันถวายมหาทานนั้นสีวลีกุมารมีพระวรกายเข้มแข็งดุจกุมารผู้มีพระชนเจ็ดพรรษา ได้ช่วยพระบิดาและพระมารดาจัดแจงกิจต่างๆ ในขณะที่สีวลีกุมารช่วยพระบิดาและพระมารดาอยู่นั้น ท่านพระสารีบุตรเถระได้สังเกตดูอยู่ตลอดเวลา และเกิดความรู้สึกพอใจในพระราชกุมารน้อยเป็นอย่างมาก ครั้นถึงวันที่เจ็ดซึ่งเป็นวันสุดท้ายพระเถระได้สนทนากับสีวลีกุมารแล้วชักชวนให้มาบวช สีวลีกุมารผู้มีจิตน้อมไปในการบวชอยู่แล้ว เมื่อพระเถระชักชวน จึงกราบทูลขออนุญาตจากพระบิดาและพระมารดาเมื่อได้รับอนุญาตแล้ว จึงติดตามพระเถระไปยังพระอาราม บรรลุพระอรหันต์เร็ว สีวลีกุมารได้สดับพระกรรมฐานนั้นแล้วนำไปพิจารณาในขณะที่กำลังจรบมีดโกนเพื่อโกนผม ครั้งแรกนั้นท่านได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน จรบมีดโกนลงครั้งที่สองท่านได้บรรลุเป็นพระสกทาคามี จรบมีดโกนลงครั้งที่สามท่านได้บรรลุเป็นพระอนาคามีและเมื่อโกนผมเสร็จ ท่านได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ พระสารีบุตรเถระผู้รับภาระเป็นพระอุปัชฌาย์ได้สอนพระกรรมฐานเบื้องต้นคือ ตจปัญจกกรรมฐานทั้งห้า ได้แก่เกศา ผม โลมา ขน นขา เล็บ ทันตา ฟัน ตะโจ หนัง ให้พิจารณาของทั้งห้าเหล่านี้ว่าเป็นของไม่งามเป็นของสกปรกไม่ควรเข้าไปยึดติดหลงไหลในสิ่งเหล่านี้